พี่ทำไง
ป้า ป้าป้าบอกเลยขอแสดงความดีใจพูดตามเลย
ขอแสดงความดีใจ
ที่หวยแดกทุกคน
ที่หวยแดกทุกคน
น่ารักน่ารักนะโอเค
โอเค พี่
ป้า
อยากทานน้ำจังเลย
ไอ้เบียร์เอาน้ำให้ลูกพี่กูหน่อยดิ เอาให้ลูกพี่รัตนาหน่อยดิ เดี๋ยววันนี้ วันนี้นะครับฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ครับมีเมนูเหมือนเดิมเมนูเด็ดวันนี้ครับเมนูเด็ดมีไก่ฮะหมักน้ำปลาร้าเมนูเด็ดเดี๋ยวเราคุยกับป้ารัตนาก่อน วันนี้หลังจากหวยออกป้าเมื่อวานป้าบอกหนึ่งสองหกแปด โดนแดกป้า
หนูเคยบอกเหรอ ไม่เคยพูดเรื่องหวยเลย
เฮ้ย แล้วเมื่อวานใครพูดอะป้า
ชีวิตจริงไงเดี๋ยว
เอาเอา เอาเปิดน้ำก่อนเปิดน้ำเดี๋ยว เอฟ ซี ฝากแชร์ครับเปิดน้ำให้ป้าก็กินก่อน
โอเคขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
อ่าทานเลยป้า คอแห้งฮะหวยแดกคอแห้งเลย อันนี้ปิดได้จะปิดได้ หวยแดกไปคอแห้งเลยครับหวยแดกไปคอแห้งเลย ป้า โดนแดกไปกี่บาท
ไม่ได้เป็นจริงในชีวิตเลยค่ะ
แล้วเมื่อวานใครบอกหนึ่งสองหกแปด
ไม่เป็นเรื่องจริงเลยที่เราจะเล่นหวยแบบนี้
ป้าเหม็นขี้ว่ะป้าขี้วะเนี่ย
เหม็นขี้คุณนั่นแหละ
เฮ้ยกูกลัวกูเหม็นขี้รัตนาเนี่ยรัตนาขี้แน่เลยวะ
ใช่อะ ลองไปดูแลห้องกันดูไป
เราไม่ได้ขี้เลย
เฮ้ยไปดูดิ กูว่าขี้แน่เลยว่ะ
พูดกันอย่างนี้นะจริงนะชีวิตจริงจะบอกคนบ้านใต้หมดเลยเพื่อนพี่โน่ที่เป็นตำรวจน่ะ
บอกว่าไงอ่ะ
เราเรียบร้อยเราไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้เลย
แต่มันเหม็นนะ
แล้วมาอยู่บ้านฉันทำไมล่ะ
มันไม่เกี่ยวกับบ้านใครมันเหม็นนะป้า
พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวจะพูดให้พระสงฆ์ที่วัดฟังเลย
ไม่ต้องพูดให้ใครฟังหรอก
แน่นอน
ไม่ต้องพูดเงียบปาก เป็น มีไหม
มีมี
ฝากกดแชร์ครับฝากฝากบอกฝากกดแชร์ด้วยบอกด้วยฝากกดแชร์ฝากกดแชร์พูดด้วย
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ฝากกดคนกดคนกดคน
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ ต้องพูดแบบนี้
แล้วมาสอนทำไมล่ะ
ก็พูดสิครับ
พระสงฆ์บอกไม่ใช่เป็นจริงในบ้านคุณเลยนะ
ฝากกดแชร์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 
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ฝากกดไอ้นี่
มกโคนพาวทำปุ้ยพูดตามดิ
อะไรอะมันพูดไม่เป็น
ป้าพูดตามผมมกโคนพาวทำปุ้ย
มกคนพ้าวทำปุ้ย
ฮ่าอีกครั้งอีกอีกครั้งอีกครั้ง
ไม่เอาไม่ไหวแล้ว
เอาอีก
เดี๋ยวพี่โนดก็จะยิง
ไม่ยิง
แน่นอนเลยพระสงฆ์
เด็กตบเลย
พระสงฆ์
เฮ้ยให้พูด
เดี๋ยวคนแถวนี้เขาพูดกันหมดนะ
พูดก่อน มกโคนพาวทำปุ้ย
มกคนเผาทำตุ้ย
เฮ้ยไอที่ดีเจมันพูดว่าไงนะ อายุเลยดี
โอเคโอเค
โอเคบองบลองบลองบองบลองบลองพูดดิ
ตายตายตาย
ไม่ใช่อายุเลยดี
พระสงฆ์เขาสอนนะคนแถวนี้เขาจะเขาจะยิง
อายุเลยดี พูดตามอายุเลยดี
อายุเลยดิ
บองบองบอง
บังบังบัง
บองบองบอง
ทีนี้กูจะพูด
พูดตามดิ เอออะไรล่ะ
เดี๋ยวคนเขาจะมาแอบยิงเขาพูดกัน
ยิงใคร
เขาพระสงฆ์บอก
เดี๋ยวซัดเลยเดี๋ยวซัดเลย
ทำสิ
ฝากกดแชร์ เอฟ ซี ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ด้วยไอ้บอลทำไมภาพขยื่นอ่ะมึงไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ขยื่น
ภาพกระตุกอ่ะ
ที่เป็นที่สัญญาเน็ตไม่เกี่ยวกัน
เหรอ ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ด้วยพูดดิ
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์
มันเล่งป่อง
แมลงป่อง
บองบองบอง
บอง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 
บองบอง
ให้ตายเลย
ตายเลย
เดี๋ยวพี่โนดมาแล้ว
มาทำไม
ฆ่าคน
มาทุกวันยังไม่ถึงเหรอ
เฮ้ยพระสงฆ์สั่งคุยกับเรากระซิบกระซิบแล้ว
สั่งว่าไง สั่งว่าไง
ไม่พูดอะไรแล้ว
ต้องพูด หวยแดงแล้วเป็นแบบนี้ทุกวันนะแก
โอ้โหดูเนี่ย
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์พูดดิ
ฝากกดแชร์ฝากกดไอ้นี่ฝากกดไอ้นี่
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์เว้ย
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์กดไอ้นี่โว้ย
อ้าวแชร์เว้ย
ให้ตายเลย
แชร์เว้ย
เดี๋ยวคนแถวนี้เขาบอกจะแอบยิง
เฮ้ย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 
พระสงฆ์สั่ง
อายุเรดี้พูดดิอายุเรดี้
ไม่พูดแล้วไม่ไหว
พูด อายุเรดี้
อายุเลยดิ
บองบอง
บองบองเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะมายิงหน้าเนี่ย
ตะลองตอง ตะลองตองตะลองตอง
พระสงฆ์บอก
พูดดิ
กูไม่ไหวแล้วนะ
ต้องไหวอย่าอย่า
มึงนะเดี๋ยวพี่โน่จะแอบยิง
ไม่ต้องมึงหรอก มาเล็กมกยำมกโคนเผาทำปุ้ย
มกคนเผาทำปุ้ยทำไอ้นี่
มกโคนเผาทำปุ้ย
มกคนเผาทำปุ้ยไม่ไหวแล้วนะ
มกโคนเผาทำปุ้ย
หนึ่งนะกูจะให้พี่โนดแอบยิงเลยนะ
พูดตาม มกโคนเผาทำปุ้ย
มกคนเผาทำปุ้ย
พูดตามผมดิเรียนแบบผมดิมกโคนเผาทำปุ้ย
มกคนเผาทำปุ้ย
น่ารักน่ารักใช้ได้แล้วไอ้ต๋องมึงอย่าขำเสียงเข้าคนก็อยากฟังเสียงหัวเราะเข้า
ไม่จับมือกับมึงหรอก เดี๋ยวชีวิตจริงมากันแล้วพระสงฆ์ให้
มกโคนเผาทำปุ้ย
เจ๊ไม่ไหวแล้วนะ
มกโคนเผาทำปุ้ย พูดสิ
ไม่ไหวแล้วกูพูดไปตั้งหลายอย่างแล้ว
อีกนิดเดียว
มกคนเผาทำปุ้ยทำไอ้นี่ให้ตาย
มกโคนเผาทำปุ้ย บีบีให้โยไปเอาไข่ไว้หาลูกเดี๋ยว ข้าวผัดมัน แล้วก็เอาหอมแดงมาด้วยเอาหอมแดงแล้วก็พริกสดมาหน่อยนะหอมแดงนะ มกโคนเผาทำปุ้ย
มกคนเผาทำปุ้ย
มกโคนเผาทำปุ้ย
ไม่พูดเลยนะกู
อีก
มกคนเผาทำปุ้ย
Are you ready? พูดทำ
อายุเลยดิ
บลองบลองบลอง
พี่โนจะแอบยิงมึงไง
พูดบองบลองบลองพูดเลย
บองบองบอง
เอ้ยโย
เออเยอะ
โยโยโยทำมือ
เยอะเยอะเยอะไม่ไหวแล้วนะ
ทำ โยโยโยพูดตามดิ
ไม่ไหวแล้ว
นิดเดียว
คนแถวนี้จะแอบมายิงเลย
แอบยิงใคร
ยิงมึง
ข้อหาอะไร
ไม่ใช่บ้านกู
เรื่องบ้านใคร
ไม่ใช่บ้านกู
มึงอะไม่ใช่บ้านกู
เฮ้ยกระชิงอ่ะ
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจ
มาทั้งวันถึงยัน
เออกูเฉยละ
มกคนเผาทำปุ้ย
ดูมันทำเรา
พูดดี มกคนเผาทำปุ้ยด้วย
อ่า
มกคนเผาทำปุ้ย พูดดีครับ
เดี๋ยวพี่โนดพี่ศักนินก็มา
ฟัง มกคนเผาทำปุ้ยพูด
เจ๊ไม่ไหวแล้ว
อาเจ๊ตายเลย มกคนเผาทำปุ้ย
ไอ้นี่ให้ตายเลยไม่ใช่บ้านกูเลย
อ้าวอ้าวตอนนี้นะยังไฟช็อตนะไฟช็อตนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวกูจะทุ่มหัวมึงเลยนะ
เดี๋ยวเหมือนกัน
คนแถวนี้ก็จะแอบยิงมึงนะ
ใครจะมายิงใครจะมายิง
มี
ใคร
พระสงฆ์สั่งไว้
สั่งว่า
ให้ไอ้นี่ตายเลยนะ
ฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์วันนี้ลอตเตอรี่ออกเลขสวยฮะแต่โดนแดกรัตนาบอกหนึ่งสองเหมือนเดิมแล้วก็หกแปดแปดหกแปดแปดหกชิบหายฮะวันนี้ก็ต้องทำเมนูนะฮะไก่หมักน้ำปลาร้ารัตนา จ๋าดิ
จ๋า
มกคนเผาทับปุ้ย
มกคนเผาทำปุ้ย
Are you ready?
อายุระดี
Yo yo
โยโย โย
yo yo yo
ตายตายตาย
yo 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 แรปหน่อยแรปหน่อย
พี่โนดมา
อ่าแรปหน่อยเว้าวเว้าวเว้าวทำหน้าด้วยเว้าว
ไม่ไหวเจ๊ไม่ไหว
เอ้ยทำหน้าด้วยเว้าวเว้าวเว้าว
ว้าวว้าวว้าว
เว้าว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 
ว้าวว้าวว้าว พระส่งให้คนมาแอบยิงแล้ว
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยวันนี้เมนูแนะนำป้าโชว์เลย
ไม่โทร
ถือ บีเอาถุงมือหน่อย เร็วถือ ไก่หมักน้ำปลาร้า
ไอ้นี่ให้ตายเลยเดี๋ยวคนมาแอบยิงพระสงฆ์บอก
เมนูแนะนำบอกเลย บอกไปสิ เมนูแนะนำ
เมนูแนะนำพี่โนดมากับตำรวจ
ไก่หมักน้ำปลาร้า
ไก่หมักน้ำปลาร้า
ด็อกเตอร์พี
ด็อกเตอร์พี
มกคนพาทับปุ้ย
มกคนเท่าทำปุ้ย
อ่า
กูไม่ไหวแล้วนะ
ไหวดิไม่ไหวได้ไง
เดี๋ยว สู้มึงแน่
เอ้ย
มีด
วันนี้นะครับเมนูเด็ดนะครับเมนูคือไก่หมักน้ำปลาร้าไก่หมักน้ำปลาร้า
ไม่ไหว
ก็มีนะครับผมใช้ ตรงปีกไก่ตรงปีกไก่ฮะใช้ปีกไก่แม่ อ่ะบีบี ขยับขยับนี่นะฮะวิธีการทำฮะทำให้ดูก่อนนะเราจะทำให้ดูก่อนนะ ป้าใส่ถุงมือ
มามา ดูนะ
โน่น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 ป้าใส่เลย
ทำทำไมล่ะเนี่ย
ใส่เดี๋ยวขยำไก่ไง
มึงนะเดี๋ยวพี่โนด
ไม่ต้องมึงหรอก
เดี๋ยวพี่โนดเอาตาย
ใส่ไปก่อน
เนี่ยมา
มกคนพาทับปุ้ย
ว่าคนไพ่ทำตาย
มกคนเผาทำปุ้ยฮะมกคนเผาทำปุ้ย
เดี๋ยวชีวิตจริงกูเอาแน่
นี่นะวิธีการไม่มีแล้วครับเราใช้แค่
เดี๋ยวตำรวจมา
น้ำปลาร้านี่ น้ำปลาร้าครับใช้น้ำปลาร้าดรพีครับหมักกับไก่ นี่เห็นไหมฮะ ใช้น้ำปลาร้าครับหมักกับไก่ครับ อืมหอมมากหอมน้ำปลาร้ามากเลยเว้ย หอมมากๆเลยป้าสายัง อ่ะป้า
ทำอะไรอ่ะ
ขยำ
โอ้ย
นี่ไงใส่ถุงมือเอาเอาเอาไอ้ข้าง เอา
ไม่ต้องใช้แบบนี้
อ่ะขยำเลยขยำนี่ขยำ
จะตายเร็วเนี่ย
อ่ะขยำเลยเออเอาเอาข้างนั้นแหละขยำนี่นี่ นี่นะฮะเห็นไหมฮะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเราเราจะได้กินกันไง
ไม่กินหรอก
ป้าต้องแดกดิ
เดี๋ยวพี่โนดก็มายิง
มายิงทำไม
พระสงฆ์สั่ง
นี่เห็นไหมฮะ เราก็เอา เอาเรียกว่าเอาเอาไก่ นี่เห็นไหมดูนะฮะดูป้ารัตนาหมักเองเลยหมักเองกับมือเลยช่วยช่วยจับเดี๋ยวค่อยเอาออกเดี๋ยวค่อยออก นี่บีเอาถังขยะ